จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เกิดใต้ธงไทยนั้น
โห วันนี้ไม่ทราบว่าใครได้ไปกระทรวงศึกษากับพวกเราบ้างคะ วันนี้ พี่น้องมวลมหาประชาชนนะคะนำโดยลุงกำนันสุเทพ ก็ได้พาพวกเราเนี่ยไปให้กำลังใจกับพี่น้องข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ และพอเราไปถึงปั๊บค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาเปิดประตูต้อนรับเรียกร้องให้พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนเข้ามาข้างในเลยค่ะ เราได้เห็นแล้ว ว่ามีข้าราชการดีๆข้าราชการของแผ่นดินข้าราชการที่ต้องการทำงานรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงที่เขาเองก็รับไม่ได้กับระบอบทักษิณอีกต่อไปแล้วเขาถึงต้องการออกมายืนเคียงข้างพี่น้องมวลมหาประชาชนค่ะพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้เราก็ได้เห็นแล้ว นะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากเราก็เลยจะต้องไปให้กำลังใจพี่น้องตามกระทรวงต่างๆ ให้เขาออกมาแสดงจุดยืนกล้าแสดงออก ถ้าเกิดวันนี้หรือพรุ่งนี้พี่น้องกระทรวงการศึกษา ออกมาเหมือนพี่น้องที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ อีกนิดเดียวค่ะพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลยิ่งลักษณ์อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ เราถึงต้องเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องข้าราชการออกมากันเยอะๆและวันนี้ที่สำคัญมากเพราะเป็นกระทรวงศึกษา ที่ดูแลอนาคตของประเทศชาติอนาคตของลูกหลานเรานะคะ ก็ต่อไปจากนี้เนี่ยคือลุงกำนันก็ได้มอบหมาย งานสำคัญมากเลยคือการอ่านจดหมายของน้องๆที่ส่งมาหาลุงกำนันทุกๆวันนะคะ มันก็จะพยายามอ่านให้ครบ ทุกวันประมาณก่อนเนี่ยค่ะห้าโมงครึ่งถึงหกโมงก่อนเคารพธงชาติก็จะขึ้นมาอ่านจดหมายก็อยากจะบอกไปทางน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านด้วยนะคะว่าต่อไปจากนี้จะเป็นพี่ตันที่จะมาอ่านจดหมายของน้องๆให้ทุกๆท่านฟังนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจาก มีนี่ค่ะ น่ารักมากอันนี้เนี่ย ชูให้ดูก่อนนะคะเพราะว่าเป็นผลงานจากน้องๆที่โรงเรียนใต้ต้นไม้ของเราเองค่ะที่สวนลุมพินีนะคะ เขียนว่ากำนันสู้ๆลุงกำนันครับ ผมรักประเทศไทยผมมาช่วยไล่นางดอกไม้ด้วยครับ ผมมอบให้ลุงกำนันผมชื่อเต้ยผมอยู่สุราษฎร์ธานีค่ะ นี่นะคะตั้งใจวาดมากเลย แล้วก็มีอีกอันนึง นี่ค่ะ จากโรงเรียนใต้ต้นไม้เหมือนกันนะคะ เขียนว่า ลุงกำนันสู้สู้ลุงกำนันสู้สู้และข้างหลังนะคะก็บอกว่าหนูเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนทับช้างวิทยาคมจังหวัดสงขลา ขอมอบให้คุณลุงกำนันค่ะน้องแตงโมค่ะนี่จากน้องแตงโม และทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะเรียนพ่อแม่พี่น้องฟังด้วยว่าเรากำลังเรียบเรียงทำเป็นหนังสือ จดหมายของน้องๆเนี่ยทุกๆวันที่ส่งมาให้ลุงกำนันเนี่ยเราจะทำเป็นหนังสือขาย อ่าเดี๋ยวเริ่มจากจดหมายฉบับนี้เลยนะคะ ถึงลุงกำนันสุเทพ หนูชื่อเด็กหญิง โซรินชื่อเล่นน้องโมนิ น้องชายชื่อเด็กชายภูวิทย์ เรียนอยู่ชั้นป สองทับสอง โรงเรียนอนุบาล เพียรจรัส ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนูดูตากำนันทุกวัน ขอให้ลุงกำนันสู้สู้ หนูกับน้องชายฝาแฝด ร่วมกันสู้กับตากำนันด้วยหนูบริจาคเงินร่วมสู้กับตากำนันด้วยสองละสองร้อยบาทหนูกับน้องชายฝาแฝดแล้วนี่ค่ะ มีระบายสีมาให้ดูด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะน้องโมนิหวังว่าฟังอยู่ ที่บ้าน มีฉบับหนึ่งนะคะ คนไทยทุกคนควรได้สำนึกว่า หากชาติไทยไม่มีผู้กล้าหาญ ผู้สามารถสละชีวิต เป็นชาติพลีได้แล้ว เราคงไม่มีบ้านเมือง ไม่มีอิสรภาพเหลืออยู่จนทุกวันนี้ วีรชนเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณอย่างสูงแก่เรา เป็นแบบฉบับของผู้ที่เป็นไทยแท้ทั้งกายและใจ ถ้าคนไทยทุกคน ถือว่าตนเป็นเจ้าของชาติบ้านเมืองและต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้องตามทำนองครองธรรมแล้วความทุกข์ยากของบ้านเมืองก็ผ่านพ้นไปได้พระราชดำรัสรัชกาลที่แปดและนี่ก็จากน้องนะคะแต่ไม่ได้เขียนชื่อแต่ เขียนมาแต่ว่าจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานวันที่สองกันยานี้ค่ะ ฉบับต่อไป อันนี้อันนี้มีวาดรูปมาให้ด้วยไหนซูมไหมคะ เห็นไหม นี่ อันนี้วาดรูปมาให้ด้วยนะคะ คือทุกๆฉบับเนี่ยจะมีการวาดรูปและเป็นการ์ตูนที่น่ารักมากเลยนะคะ คุณลุงกำนันคะ หนูอยากให้คุณลุงสู้ๆนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ หนูฝากเงินมาให้ลุงกำนันห้าร้อยบาทนะคะ เด็กหญิงสัตพรโชสงวนป สี่ทับห้า โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงค่ะ ฉบับต่อไปนะคะ สวัสดีครับคุณลุงสุเทพ ผมชื่อเด็กชายพานุวิทย์ กลิ่นแก้วอยู่โรงเรียนบ้านบางรูปชั้นป สามทับหนึ่ง และน้องชายผมชื่อ เอ่อน้องผมชื่อเด็กหญิงสุภาพรกลิ่นแก้ว อยู่โรงเรียนบ้านบางรูปหมู่ห้า ตำบลพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมได้ดูคุณลุงสุเทพกับคุณย่าทุกวัน ผมสงสารคุณลุงจังเลย เหงื่อออกไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นางดอกไม้ก็ไม่ออก เสียทีผมเกลียดคนเสื้อแดง เพราะมันพูดโกหก และใจอำมหิต พอรู้ว่าเด็กตายมันดีใจ ถ้าเป็นลูกของมันบ้างจะรู้สึก ผมและน้องจึงเอาเงินจากค่าขนมที่พ่อให้ไปโรงเรียนมาร่วมหุ้นกัน น้องสองคนพันห้าร้อยบาท รักคุณลุงสุเทพสู้ๆนะครับ จากพานุวิทย์ชื่อเล่นโชกุล และน้องชมพู่ค่ะ จากสุราษฎร์ธานีอีกฉบับหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ลุงกำนันสุเทพที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงพจนีจิตบุญ หนูอยู่โรงเรียนบ้านทุ่งเกาะยวนจังหวัดตรัง อำเภอย่านตาขาว หนูรักลุงกำนันสุเทพและพี่ปองและพี่กปปสทุกคน และหนูจะเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันสุเทพ คุณย่าเป็นห่วงลุงกำนันแต่ไปไม่ถึง หนูก็มีเงินสะสมไว้ในกระปุกออมสินสามร้อยบาท หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มีวาดรูปด้วยค่ะ เป็นเป็นรูปคุณลุงสุเทพนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว นี่ นี่ค่ะ ฝีมือของน้องๆ ขนาดเด็กยังรู้ผิดชอบชั่วดี และผู้ใหญ่ในรัฐบาลเมื่อไหร่จะเรียนรู้แบบนี้บ้างคะ จริงไหมคะพ่อแม่พี่น้อง และน้องๆพวกนี้คืออนาคตของชาติค่ะ ที่เราต้องมาอ่านจดหมายจากน้องๆพวกนี้เพราะว่าเราต้องเป็นกำลังใจให้กับอนาคตของชาติ อนาคตที่บริสุทธิ์ของน้องๆ เพราะทุกวันนี้ที่เรามาสู้กันพ่อแม่พี่น้องก็เพื่ออนาคตของลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านค่ะ อ่ามีอีกฉบับหนึ่งนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม คุณปู่สุเทพเทือกสุบรรณสู้ๆนะคะ ฟ้ารุ่งเป็นกำลังใจให้ปู่สุเทพนะคะ จากเด็กหญิงสมัชยาอินฟู หนูขึ้นป หนึ่งทับหนึ่งแล้วค่ะ ฟ้ารุ่งส่งจดหมายพร้อมกับเงินในกระปุกออมสินมาสองร้อยบาทให้คุณปู่สุเทพด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่า I love you จากจังหวัดตากค่ะ ทูคุณลุงสุเทพ ผมเด็กชายกิติพลบัวบางกรูด ผมอยากเจอลุง แต่ไม่สามารถรอพบลุงได้เพราะผมต้องกลับสตูลวันนี้ ผมเลยเก็บเงินที่สะสมไว้ มาฝากให้ลุงสุเทพห้าร้อยบาท เสียดายผมไม่ได้นำกระปุกออมสินมารอให้ครบ หนึ่งพัน บาท ผมจะส่งมาให้ลุงช่วยชาติ ช่วยคนไทย ช่วยบ้านเมืองให้สงบโดยเร็ว รักและเคารพครับผม น้องจากสตูลนะคะ จดหมายฉบับนี้เขียนตามคำบอกของน้องปันปันค่ะคุณลุงสงสัยเป็นลายมือคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงกำนันน้องชื่อเด็กหญิงทันทิตาหนูปลอดน้องปันปัน น้องเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสอง โรงเรียนอนุบาลสาธิตมอปัตตานีค่ะ น้องมีเงินในกระปุกออมสินหกกระปุก มอบให้ลุงกำนันหนึ่งกระปุกค่ะ มีเงินสี่ร้อยสองบาท ถ้วนที่เหลือน้องจะเอาไว้ทำบุญวันเกิดค่ะคุณลุง ขอให้คุณลุงกำนันสู้ๆอย่าถอยนะคะ คนไทยทุกคนไม่ต้องกลัวนางดอกไม้เน่าๆนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เด็กๆจะเรียกนายกว่านางดอกไม้หมดเลยนะคะ <laughs> เพราะเทวดาเขาดูอยู่ว่าใครทำผิด เขาจดชื่อไว้แล้ว และให้นำไปอยู่ในเมืองนรกค่ะ เราน่าจะรู้นะคะว่าใครจะไปตกนรกบ้างนะคะ พวกคุณลุงกำนันได้อยู่บนสวรรค์มีความสุขค่ะ คุณลุงกำนันต้องชนะนะคะ น้องวาดรูปลุงกำนันด้วยค่ะน้องร้องเพลงกับคุณลุงทุกคืนด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวให้ดูรูปด้วยค่ะ เห็นไหม มุมไหน นี่อันนี้นะคะนอกเหนือจากจะวาดลุงกำนันตรงกลางแล้วยังมีรูปพี่ตันแล้วก็รูปพี่ขิงเอกนัฏด้วยนะคะ ฉบับต่อไป สวัสดีค่ะคุณปู่กำนันสุเทพ หนูชื่อเด็กหญิงทิพมนธัญเจริญอยู่ชั้นป สาม ปีที่สามอายุเก้าขวบ คุณปู่หนูและคุณย่าหนูดูบลูสกายทุกวันทุกคืนเลย หนูก็ดูตามคุณปู่คุณย่าไปด้วย หนูขอให้ปู่กำนันสุเทพสู้ๆนะคะ หนูเอาเงินค่าขนมของหนูช่วยปู่กำนันขับไล่ปูเน่าห้าร้อยบาทค่ะ